เดี๋ยวได้ได้แล้ว
เออได้อยู่นะโอเคเอาเริ่มเลยลูกถ้าได้ อืมไม่ใช่ปีกมันยับเยินนะลูก
ยังมั่ง
ไปเลยครับ มีสมาธิดีมากลูกระวังมันจอดนะ อ่า หนึ่งรอบ ประคองไว้ อ่า ดีมากลูกมีสมาธิ อย่าอย่าอย่ามองลอกแรกไปที่อื่นลูกเออสองรอบเก่งมากครับ ดีมากอ๋อพี่เขามาส่งกำลังใจเยี่ยมมากลูกมีสมาธิกับจรวดของเรากับเครื่องร่อนของเรา อ่า เอามาให้ได้เอามาให้ได้เยี่ยม เยี่ยม มีสมาธิกับมันลูก สามรอบเก่งมากครับน้องพร้อม อ่าประคองไปอีกลูกเอาออกมาจากอุปสรรคให้ได้เออ ระวังระวังเออถ้าเรา ดึงมันแรงนะลมลมมันแรงอ่ะตีเอาให้ถึงเอาให้ถึงสิบรอบดิ
สี่
อ่า อ่ารอบที่ห้ากำลังจะได้แล้ว โอ้โหเก่งมากเลยน้องพร้อมใจเย็นลูกดีดีรอบที่ห้ามามามา
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้สี่กว่าเอาถือว่าเก่งมากๆเลยจ้า สุดยอดสุดยอด